ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว สำนักงานปปง.เปิดให้ลงทะเบียนขอคืนทรัพย์จากมิจฉาชีพ ผ่านเพจ Impact Assistance Office ระวังจะโดนหลอก หากติดตามเพจ Facebook โดยไม่ตรวจสอบ จากประเด็นข้างต้น สำนักงานปปง.ขอเตือนว่า เป็นเพจปลอมที่มิจฉาชีพสร้างขึ้นมาเพื่อหวังหลอกลวงประชาชนให้หลงเชื่อ โปรดอย่าส่งต่อข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลต่างๆให้กับมิจฉาชีพ ทั้งนี้สำนักงานปปง.มีเพจ Facebook เพียงเพจเดียวที่ชื่อ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปง.และมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหลังชื่อเพจ และสำนักงานปปง.ไม่เคยเปิดเพจ Facebook อื่น เพื่อรับคำร้องหรือช่วยเหลือผู้เสียหายแต่อย่างใด ประชาชนอย่าหลวมตัวให้ข้อมูลส่วนตัวกับเพจที่ไม่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบข้อมูลโดยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน